เออใหญ่ดี
ได้ดี
เออ ไม่เป็นไร ใหญ่เล็กไม่เป็นไร เย็นยัง
ได้ครับ แต่ที่ไหนแต่ตรงนี้ ทำไมมันเล็กมาก
มันบางลูกเขาเรียกว่าบาง มันไม่เล็กแต่มันใหญ่มาก
ไม่รู้
เรียกว่าบางครับไม่หนา เป็นคุกกี้ไฟบาง <laughs> บางเฉียบเลย ผึ่งให้แห้งก่อนแล้วค่อย เอาทับถมๆกันไว้
นี่ ทับทับ ไม่ใช่ทับไก่
คุกกี้นี่คือหัวเล็กเนาะ <laughs> มื้อนี้มัดผมไว้เลยเนาะ
อือฮึ
เออ ได้อีกใช่ไหม
ครับ
ดีๆลูกมันยังอันนั้นมันยังไม่เย็นมันยังจะอ่อนเวลาเนี่ย แผ่นใหญ่เนาะ นี่แหละน้องกันมากพ่อกันมาก อะไรกันไม่ได้เลยไปกินแน่อันนี้เป็นเฮ็ดไทยกินบ่อยเออเพื่อเฮ็ดไทยดูบ่อยๆเลยจ้ะอะไรกัน
อือฮึ มันหมด
ใหญ่มากเหรอโอ้ยนี่มันใหญ่อี <laughs> อันนี้มาเสมอกันเนาะบ่เป็นอย่างดอกกินได้ที่เรา วางไว้ก่อนให้มันเย็น โอ้โหหยอง
ช็อกโกแลตชิพคุกกี้
โอ้โห เยอะเลยเนาะ
ครับ
ดูหน้าเชฟก่อน ทรงนี้เข้าท่าอยู่เชฟ
อือฮึ
แม่ทำให้แล้วเนี่ย โอ้ยนี่เฮ็ดช็อกโกแลตชิพคุกกี้จากทุกคน นี่ ได้เยอะแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเล็กเนาะ
ครับ
เออ โอเค เย็นแล้วบ่
ครับ
เย็นแล้วใส่กระปุกครับ จะลองชิมก่อนไหม
หลอกก่อน
รอก่อนนะ
ต้องทำดีๆ
ทำดีๆอ่ะ
ต้องเอาช็อกโกแลตแล้วก็ต้องเอาไม้ช็อกโกแลต มันจะช้านิดหน่อย
มันจะช้านิดหน่อย
ไม่เป็นไร
ทำไมคิดว่ามันถึงจะช้าล่ะ
อือฮึ ต้องทำสวย ตรงนี้อันเล็กใส่ตรงนี้ นี่ทุกคน
มันเยอะนะ
จะใส่ยังไงทุกคน ใส่ก็ใส่ใช่ไหม
เลยนะ
มีช็อกโกแลต
ใส่เลยได้ใส่ได้ เยอะเลยนะเล็กเนาะ
ครับ
โอ้โห เต็มเลยจ้ะทุกคน เยอะมากๆเลยนั่นแหละเล็กบลองชิมบ่
คิม
ชิมหนึ่งฮะ ชิมหนึ่งก่อน ชิมบ่
อือฮึเอาครึ่งกับแม่
ครึ่งกับแม่ได้ อร่อยเหมือนเดิม
อือฮึ
เนาะ เสร็จน้ำเล็ก
ไป กรอบด้วย
กรอบด้วย อร่อยมาก
อือฮึ
เดี๋ยวเยอะเลยเนาะ
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง เสาร์อีกแล้วทุกคนจ๋า กะ ช็อกโกแลตของแมทธิวเหลือ เครื่องดื่ม น้ำพริกปลาร้าข่อย ยังเหลือพี่น้อง น้ำพริกปลาร้าเช็ดไปด้วย ให้ดูว่าเหลืออะไรบ้างนะจ๊ะ นี่ แอปเปิ้ลลูกหนึ่ง โอ้ย มีมะนาว เหลือแค่นี้แต่ก็เดี๋ยวสิซื้อมาเพิ่มจ้ะ เหลือเบคอน หนึ่ง โอ้ย อันนี้เหลืออีหยังละเล็กบ่เหลือ
อืม
เหลือ หอมแดง หอมแขกจ้ะ ส่วนอันนี้ นมต้องซื้อเพิ่มจ้ะทุกคน <laughs> ซื้อมากล่องเล็กจ้ะ โยเกิร์ตยังเหลือ แล้วก็นมแอลมอนด์เรายังเหลือ ไข่คือสิบ่ซื้อจ้ะ ถ้าบ่พอในอาทิตย์ก็จังสิซื้อเหลือตั้ง8 9หน่วยจ้ะ ไข่ หั่นละทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปซื้อกับข้าว ว่าสิได้หยังมาแน่เพราะว่า สองหนุ่มอยู่นำ2 เดือนกว่าๆเนาะจ้ะทุกคนจ๋าหั่นละ
อือฮึ ไปครับทุกคน ครับทุกคน
ไปไหน
ไปกิน
ซื้อกับเขา
อือฮึครับดูกับข้าว
เออ เออ
ดูสิทุกคน
ดูแม่ทำผมให้ค่ะ
ครับ
<laughs> น่ารักดี
น่ารักดี
ไปทุกคนมื้อนี้ลมแรงแล้วก็ฝนสิตกจ้ะบ่ค่อยดีปานใดอากาศมื้อนี้ แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นบอกว่า อากาศสิดีแดดออกว่าซั่น ก็เลย หั่นละ <laughs> ตามนั้นทุกคนไปซื้อกับข้าวจ้ะ
โทรศัพท์คิดว่าแม่19
อะไรนะ
โทรศัพท์คิดว่าแม่19
โทรศัพท์คิดว่าแม่อายุ19อือฮึ <laughs> โทรศัพท์มันโกหกเนาะ
ไม่ใช่
<laughs> หรือว่าแม่หน้าอ่อน
อือฮึ
แม่หน้าอ่อนนะ <laughs> ทำไมอเล็กลิสแอนแมทธิว
อือฮึ
<laughs>
Ja, nej, du har sett mig.
ถ้าสองหนุ่มมากินข้าว
อือฮึ
บัดเทอนี้ว่า ป๊าป๊าไปสั่งอาหาร มันต้องสั่ง <laughs> ต้องเข้าได้คนเดียวก็เลยต้องสั่งนำยกมานำ
อือฮึ
<laughs> สองคนจ่ายตังค์สั่งยกมาพร้อมเพราะว่าเขากำหนดคนเข้า เนาะ
อือฮึ
มาที่อีเกียคือเก่าจ้ะ
ครับ
ค่ะเบิ่ง
มาแล้วทุกคน
<laughs> นั่นแล้วทุกคน เมียของน้อง
ขอบคุณครับ
เอากระดาษเช็ดมือ
แม่ได้มัน
งานต่อมา
มีอันนี้ด้วย แอลกอฮอล์ด้วยอ่ะ
Du fuskar fett mycket. Stod mitt namn där då? Stod mitt namn där då?
กินข้าวเที่ยงจ้ะทุกคน
Okej.
กินข้าวเที่ยงก่อนเดี๋ยวจังไปหาซื้อกับข้าวจ้ะ
Vet du ris?
Okej. Jag tar den här. Du fuskar fett mycket.
แล้ววันนี้ก่อนนะเนี่ย
อันไหนก็ได้ค่ะ ใช้อันเดียวอะ บาสยังไม่
Där.
กินเลย
Med.
กินเลย
กินยังกินเลย
กินเลย
Ingen salt pepper. Här på den här. På den.
เอาอะไรอ่ะ
เกลือ
หืม
เกลือ
เกลือ
แล้วก็พริกไทยดำ
อืม
อันนี้อร่อย
แกะนี่ใช่ไหม
แกะอะไรอันนี้
ไม่เอาบ่
อะไรอ่ะ
เกลือ
ไม่เอา
เค้ก
ใครจะเอามัน
อืมรู้
มันต้ม ฝนตกอย่างแรงทุกคน โอ้ยคักแน่พี่น้อง ตกอย่างแห้งเลย <laughs> แนมบ่เห็นแนมบ่เห็น ตกคักแน่ บทสิมากะมาซะจน พริกเขียวก็มี นี่พริกเขียว กระเจี๊ยบ ข้าวโพด คือฝักน้อยแท้ข้าวโพดนี่ มะเขือ เอาอะไรดี เอาอหยังดี น่ากินเนาะ กับแม่
บีทรูท
ฮะ
บีทรูท
เอาสิ โอ้ย
Mhm.
โอ้ย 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 เอาอะไร
นี่
นี่ไม่เอาเหรอ
เอาแอปเปิล
โอ้โหนี่15เองนะ
โอ้อันนี้แม่ชอบ
เออ ลูกทงเทง
เอาแอปเปิลสิ
น่ะ
เอาแอปเปิลดีกว่า
แม่ซื้อไปแล้วมันไม่อร่อย มันเค็มไปหน่อย
ไม่
อืม
ได้หรอก
อืม แล้วตัวเองจะเอาอะไรอ่ะ
Sånn mamma, det er god.
อืม เดี๋ยวหาเยี่ยมนะ
En skole de lager på.
<laughs> ลักลัก ปลาแซลมอน อันนี้เป็นลมควันจะรสต่างๆอะนะทุกคน โอส เอาเหมือนกันเหรอ เฮ้ย มักซ์ชิคเก้น อะไรนะ39ข้างบน แฮมเบอร์เกอร์ โอเค แมทดูลิเกเกซอนนะเจ้า Det er liten. Det er ikke nok.
25.
ช้อปปิ้งมาแล้วทุกคน ได้จักถุงละเล็ก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถุง เจ็ดถุง
Oh.
นี่ไงขอ
Oh my god.
เจ็ดถุงพี่น้องจ้า โอ้ยได้ยังกินเนาะ ฮันล่ะทุกคนกะ เฮามาเบิ่งแล้วกันว่าเฮาได้หยังกินสิครบสิพอครบอาทิตย์บ่ว่าสองหนุ่มอยู่นำนะจ๊ะทุกคนแล้วก็แต่ว่าตอนเที่ยงนี่หยังจังซี่เพิ่นกินบ่ค่ายหลายดอกจ้ะกินพิซซ่ากินอัน ซุปมะเขือเทศ ที่อเล็กเพิ่นมักกินนะ แบบนี้นะจ๊ะ ซุปมะเขือเทศเพิ่นสิกินแค่แบบนี้ตอนเที่ยงกะแล้วจังซี่นะทุกคน นั่นล่ะก็เลยว่า ไปเก็บเข้าตู้กันจ้ะว่ามีหยังแหน่
Yes.
ต้นหอมผักชีคาเฟเนต โอ้ยเนกตารินสวยดีป่ะจ๊ะเนกตาริน พริกแดงอันนี้ซื้อร้านแขกจ้ะ
อาโดรี
ปลากะหรี่สองถุงจ้ะซื้อร้านแขกกัน คอนเฟลกอันนี้เป็นของป้าป๋าคอนเฟลก
อืม
รับจ้ะ
ไม่ชอบอันนี้
เออนี่อร่อยข้าวโพดของเล็กสปาเกตตี้ของทุกคนเอาซื้อมาอีกแล้ว
เออ
พิซซ่า
พิซซ่า
ชีสทาโก้
ชีตาโก้
สเมอร์
เนื้อบด
เนื้อบด
แม่ผมแล้ว เป๊ปซี่ อู้
ไอ้ แพร
อ่าที่จะผลิตตัวนี้ น้ำส้ม ก็น้ำแอปเปิ้ล
เออ พิซซ่า เรือ
น้ำตาล มันสลัด
สลัดมัน
เหมือนกัน
เหมือนกัน ไอ้คนถามมาว่า อันซื้อใส่หมูอยู่ไสนี่ใส่หมูอยู่สวีเดนเป็นจังสี่เด้อฮอจังสี่อยู่อีกาเด้อจ้ะทุกคน
อือฮึ
อีกาเพิ่นสิมีแบบนี้เด้อจ้ะหาเบิ่งจ้ะ เป็นใส่หมูแบบเข้มนะจ้ะเพราะว่ามันมีเกลือนำนะทุกคนนี่ ข่อยสิเอามาเฮ็ดใส่กรอกกันจ้ะทุกคนตั้งนี่ก่อนแฮม ชีสของปลา เบคอน หมูบด หมูสเต๊ะ หมูสเต๊ะแล้วก็
เอ
อันนี้บาร์บีคิว กะซอสทาโก้ซอสแดงจ้ะ อย่างนี้ก็ได้ เบคอนใส่นี่ สลัดมัน ผ้าอเนกประสงค์จ้ะ นี่เช็ดได้ทุกอย่าง
ที่เยอะ
สำลี
ตามลี
ถุงขยะ
ถุงขยะ
shower cream ฟันแก้ม
ยาสีฟัน
ยาสีฟันได้ หมู
หมูสันคอ
คอ
หมูสันคอ
แล้วก็
หมูกรอบ
หมูสามชั้นติดกระดูกจ้ะ ซื้อมานี่ คืออะไรเนี่ย เฟล็กเล็ก ขนมปังพิซซ่า knäckebröd เป็นขนมปังแห้งจ้ะทุกคนนี่ ขนมปังกรอบขนมปังแห้ง ขนมปังเป็นในซอส ดื่มหลังจากออกกำลังกาย นี่ ด้วยเนี่ย นมป๊าป๊าซื้อมากี่กล่องเนี่ย4พอไหม ที่ไม่พออีก นม น้ำส้มน้ำแอปเปิลกับน้ำส้มจ้ะ เค้กแครอทกับช็อกโกแลตจ้ะ
เค้ก ครับ ให้เราสองอย่าง
บลูเบอรี่สตรอเบอรี่
บลูเบอรี่สตรอเบอรี่ ตัวนั้น
ถั่วลันเตา เครื่องเทศ
เดวิมประเทศ
แตง
แตง
นี่ค่ะ
ปาปริก้าแพะ
เผ็ด มะนาว สเปซปาปริก้า เครื่องดื่มสองหนุ่มบลูนะ
องุ่น องุ่น ปาปริก้า ปาปริก้า
สมมโคล
สมโค กะหล่ำ กระแก้ว กระแก้ว กิ้ง
ขิง
ขิงสับปะรด รส เอ็นเอ็นเอ็น หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก
ปีบดำแล้วก็
เป็นไหม
เฟสมา อะไร จะเลี้ยงไหมไม่เลี้ยงแล้วใส่อย่างนี้นะ เป็นอย่างจังสื่อหลายพี่น้องปกติราคา21โครนจ้ะมื้อนี้11โครนเนาะ
11
ก็คือแบบ ครึ่งหนึ่งน่ะโอ้
Golden.
มันคือพังคักแน่ตัวนี้เล็ก
It's golden. อือหือ นี่เป็นช็อกโกแลต
โอริโอ แม่เก็บถุงให้แม่
Allting allting.
อย่าทำอย่างนั้นเลย
มันได้บ่
ได้หมดแม่ใส่ได้หมด
ได้หมด ทำอย่างนี้ แล้วก็ปิด ได้
ใส่หมดได้บ่
ได้ ทำดีๆอย่าให้หก นี่ก็ใส่
Yes.
ผลไม้จ้ะทุกคนมีเนกตารินกับแพรแค่นั้นแหละจ้ะ โอเคจ้าทุกคนก็เป็น อาหารประจำสัปดาห์หน้าจ้าทุกคน เนาะ มีผักมีผลไม้มี เนื้อต่างๆหมูไก่ แล้วก็ผักเนาะค่ะข้างล่าง เนื้อนมไข่ได้หมดเลยจ้าวันนี้ นะ คน และจ้าขอบคุณสุผู้สุคนที่แวะทักทายนะจ๊ะ แล้วก็โอ้ยเดี๋ยวลืมมีน้องผู้หนึงเพิ่นเขียนมาบอกจ้าว่าเพิ่นเฮ็ดวิธีการที่แบบ รายจ่ายรายรับรายจ่ายจังซี่นะจ๊ะเพิ่นเฮ็ดตามข่อยเพิ่นบอกว่าขอบคุณพี่แอนเพิ่นว่าเพิ่นมีเงินเก็บขึ้นเพิ่นว่าจังซี่เนาะจ้ะก็ดีใจกับเพิ่นเด้อจ้ะเพราะว่า เฮ็ดตามวิธีที่ข่อยเฮ็ดนี่ก็รู้สึกว่าเฮาสามารถcontrol สามารถแบบ เก็บเงินได้อีหลีจ้ะบ่ได้มากก็ได้น้อยจังซี่นะจ้ะทุกคนจ๋าขอบคุณสุผู้สุคนที่แวะทักทายด้วยจ้าสำบายดีสวัสดีจ้าบ๊ายบาย